ดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ นี่พี่น้องมากินแกงเส้นค่ะมากินแกงเส้นแซ่บๆนำกันค่ะผักหลายๆค่ะ
ยาย เธอมานี่ก็ได้ตัวเราบ่เห็น
พุ่นผู้ใดอัน
เพิ่นกิน
อยากได้ก็ได้
เราบ่เห็นปากเพิ่น
ปรุงเอาค่ะอยากได้อันใดปรุงเอา
หมดแล้วค่ะเผ็ดแซ่บเพิ่นเพิ่นฮะ
หมดแล้ว
ก็ตายได้ละบ่ละ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินแกงเส้นค่ะ แกงเส้นแซ่บๆค่ะคุณน่ะกินไปได้ครึ่งนึงละ
เห็บพร้อมติทั้งกินทั้งเห็บทั้งกินทั้งเห็บ
เผ็ด
อืมแซ่บๆนำกันค่ะอยู่หม้อก็ยังอยู่เด้อพี่น้องอยู่หม้อก็ยังอยู่ค่ะ
ชื่อคือว่าแกงเส้นเผ็ดๆค่ะ
ให้แล้วผู้หนึ่งให้แล้วพี่น้องให้แล้วให้แล้วกินน้ำต่อแล้วค่ะกินน้ำต่อแล้วกินน้ำต่อแล้ว
น้ำโคกตัวไหนว่าแม่น้ำต่อ
บ่แม่นน้ำต่อติ
บ่น้ำโคก
บ่เผ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยแกงเสร็จก็ใส่บักพริกผงพอแห้งแล้วพู้นอันนั้นก็ลูกโดดอีก
คุยกับกะปิจังแซ่บ
กัดเอา เอากินต่อบัดนี้ของอีสานเรานะกินอืดแล้วพี่น้องอืดแล้วอืดแล้วอืดแล้วค่ะอืดแล้ว
ว่างั้นเพื่อนละ
บ้านหกแน่เด้อ
มุกซื้อนั่งเราหยอกไอริน
บ้านหกแน่ค่ะเพราะว่าของหลาย
ว่าไอรินมีอันชามะนาวแล้วไอรินไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
น้องยีนไหน ไหนกระต่ายหนูน่ะ
ของแม่นะ
กระต่ายอยู่กับไอรินตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ของไอรินค่ะ ก็เป็นอยู่จังวะ เออ
ไหนกระต่ายหนูอยู่ไหน
อยู่กับไอรินตัว
กันกับว่าเอาแล้ว
กระต่ายค่ะร้าน
หนึ่ง
ของไอรินก็มีแบบ
เอากระต่ายมาเล่นไหนน้องยีนเอากระต่ายมาดูสินี่ค่ะ
พวกมันก็เป็นเด้อ
บัดนี้
เอาเงินให้น่ะมันบ่
กระต่ายน้อยโอ้น่ารักค่ะ
เอาเงินใส่ให้แม่ไอรินก็มี ปล่อยให้มันตกมือเงินตกมือปกบ่กำเอาจังเม็ด
ออกลูกคลอดลูกได้เจ็ดตัวเลยค่ะ อันนี้กระต่ายน้องยีน
มันบ่กำ มันบ่เป็นด้วย
เอามากินยาค่ะออก
ที่บอกกินน้ำเลยไม่ใช่กินปี
ออกกรงมา เอ่อ
พวกกินหลายเนี่ย
เขา
ก็
เราโมเลย
หูค่ะคันปล่อยลงไปกะแม่พาอยู่ในหูเลยค่ะ
เจ้าข่อยกำลังอะไรกินเหลือง
มาหอดบ้าน
ไปเอาไปเล่นเลยลูก
มาถ่ายรีวิวกันบัดรีวิวสนามกันเว้าแว่แว่
เอาน้องไป เอาน้องไปกิน
จนเขาคอมเมนต์จนนี่มีคอมเมนต์มาว่านั่นคนที่
นี้ เอาแบ่งเส้นกันซะมัน
ดังนั้นบ่อิ่มกันแบ่งให้ยายการพุ่น
แบ่งเส้นไว้อย่ามาแบ่งให้
แล้วพันได้กินเนี่ย
อ่าอย่าไปแบ่งให้นะอย่าไปแบ่งให้กันนะของไผ
ปันนั้นแล้วก็อืดแล้ว
น้องเปลี่ยนเล่นไพ่ด้วย
ของมันค่ะ ของไผของมันค่ะ
เล่นไพ่ยังกระดาษเปลี่ยน
พู้น พู้นซักผ้าก็ได้เก้าตาซั้นเลาว่า ลูกซักอยู่ทางนี้ <laughs> พู้น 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 นอนส่องเบิ่ง ผ้าสองผืนก็ใส่ผ้าได้เก้าตาซั้นเลาว่า <laughs> นอนส่องเบิ่ง โอ้ หันหน้าไปไสล่ะบัดนี้ <laughs> แม่ข้อย เฮ็ดหยังเลาก็จอบเบิ่ง เลาว่าใส่แฟ้บหลายโพดว่าซั้นพี่น้อง แปรงผ้า แปรงแนวเช็ดขาก่อนค่ะ ผ้าถู ผ้า อั่น เช็ดเท้า เลา เลาบ่เบิ่งอันนี้เดะ เลาบ่นอนเบิ่งโทรศัพท์เลาเดะ เลามาเบิ่งลูกอยู่พู้นค่ะ พู้น พู้น พี่น้อง ส่องเบิ่งละ ส่องเบิ่งละ <laughs> ส่องละ หัน ส่องละ ส่อง หันหนีละ คันเหลียวไป <laughs> ผู้หนึ่งทำงาน ผู้หนึ่งจอบเบิ่งบัดนี้ พี่น้องเอ้ย